สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเอเลดี้ผีแดงกับช่วงเรื่องเล่าข่าวแมนยูกันเหมือนเดิมนะคะลอรี่วิทเวลค่ะรายงานว่าอีริกเทนฮากเนี่ยได้มีการพูดคุยเกี่ยวกับการวางแผนสำหรับตลาดเดือนมกราคม แต่ผู้บริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าเสริมทีเดียวไปเลยในช่วงฤดูร้อนปี 2023 อีริกเทนฮากเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้นะคะว่าเขาจะใช้ช่วงพักเบรกทีมชาติเนี่ยประเมินทีมและวางแผนเพื่อเพิ่มเติมความแข็งแกร่งเท่าที่จะเป็นไปได้ลอรี่วิทเวลรายงานว่าอีริกเทนฮากตัดสินใจที่จะทุ่มสุดตัวเพื่ออันโตนี่แทนที่จะดึงแบ็คขวาเข้ามาเขามีความกระตือรือร้นที่จะก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปของการสร้างทีมแต่คาดว่าเงินทุนเนี่ยจะตึงมือมากเลยในตลาดหน้าหนาวโจเอลเกเซอร์ ดิชาร์ดอาโนและจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยมุ่งมั่นอย่างจริงจังที่จะเสริมทีมในช่วงซัมเมอร์ 2023 เท่านั้นอาร์ตเดมอสนะคะอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลอาชีพชาวดัตช์ที่เกษียณอายุไปแล้วเกือบ 30 ปีเนี่ยได้พูดถึงอีริกเทนฮากเอาไว้ว่าเขาตัดสินใจได้ดีหลังจากที่แมนยูพ่ายแพ้ให้กับไบรตันและเบรนท์ฟอร์ดเขาได้ทำโทษทั้งผู้เล่นและตัวเองด้วยการวิ่ง 13 กิโลเมตรด้วยวิธีนี้เขาได้กลายเป็นสมาชิกของทีมผู้ฝึกสอนส่วนใหญ่เนี่ยคอยเฝ้าดูหรือขับรถตามหลังอยู่แต่ในรถแต่สำหรับเขาวิ่งไปกับผู้เล่นและด้วยวิธีนี้เขาทำคะแนนได้เดมอสยังกล่าวอีกนะคะว่าเทนฮากเป็นผู้ฝึกสอนที่สร้างสรรค์ทันสมัยมากเช่นเดียวกับอัลเฟรดชลอยเดอร์ที่เขาหยิบหลายๆ อย่างมาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาสมัยอยู่ที่บาเยิร์นมิวนิกด้วยกัน เขาทดสอบวิธีการเหล่านั้นที่อาแจ็กซ์และถ้ามันได้ผลที่อาแจ็กซ์มันก็ควรจะได้ผลกับยูไนเต็ดด้วยเช่นกัน มีกระแสข่าวออกมานะคะว่าดอนนี่ ฟานเดอเบคเนี่ยอาจพิจารณาย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงตลาดหน้าหนาวเพราะที่แมนยูตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีที่ว่างสำหรับเขา โดยมีข่าวว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยก็ให้ความสนใจ ฟากฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับข่าวลือของดอนนี่ ฟานเดอเบคว่าพูดตามตรงนะผมไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับความเป็นไปได้นี้เลย ปัจจุบันอินเตอร์มีมิดฟิลด์อยู่ 6 คน ดังนั้นมันจึงไม่น่าจะเกิดขึ้นได้สำหรับฟานเดอเบคแฟนๆก็ให้กำลังใจมาโดยตลอดนะคะ แต่อนาคตของเขาจะเป็นยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะเจ้าหนูซีดานอิกบาวนะคะถอนตัวออกจากทีมชาติอิรักแล้วนะเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะมุ่งเน้นไปกับการฝึกซ้อมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟาคุนโดเปเยสตีค่ะก็หายเจ็บและกลับมาฝึกซ้อมร่วมกับทีมได้แล้วเอมี Instagram Facebook TikTok YouTube Twitter ภายใต้ชื่อ Lady ผีแดงยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะคะวางลิงก์ทุกช่องทางให้แล้วใน description จิ้มลิงก์กันได้เลยหรือใครอยากพูดคุยกับเอก็แอดไลน์มาได้ที่ @lady99 ถ้าเราเป็นเด็กผีเราคือเพื่อนกันค่ะ